เรามาดูตะกร้อ คนไทยเจอเมียนมานะครับ ที่ สนามเน็ตสูงมากเลยนะครับดูครับ ดูครับ เสกสรรเดินมาท่วมหัวเสกสรรเลยนะครับนี่ครับ แล้วก็สายเถื่อนนะครับ FC ครับ กำลังจะเริ่มนะครับ ก็คู่เอกครับ
No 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 ต้องจำไว้
เอาครับ นี่ครับ ตกลงกันเรียบร้อยครับน่าจะเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีครับ เน็ตสูง180ครับจะได้เริ่มแล้วนะ FC ครับ กรรมการนะครับ นะครับเริ่มแล้วครับ FC ครับ เสิร์ฟหมุนแล้วครับ ครับ ขอแจ้ง FC ครับฝั่งนี้เป็นพม่า มหาชัยนะครับ ฝั่งนั้นเป็นทีมงานเดินสายครับราชนาวีครับ เอาละครับ เสิร์ฟแล้ว เสิร์ฟมาโอ้เปิดหัวงามมากครับโอ้โหลูกยกครับ โอ้โห ครับ จอยเยียบ ตอนนี้เป็นตัวทำที่ ทำดีมากครับสำหรับ เมียนมาคนนี้ครับ โอ้ยเจ้าแมนครับเตะได้เฉยเลยครับลูกนี้ครับ เสิร์ฟมาแล้วครับโอ้โหนี่ครับ แรงมากครับลูกเสิร์ฟครับ 1-0ครับ 1-0 คนไทยจะได้เสิร์ฟครับ มาอีกแล้วครับโอ้โหโดนหัวนี้แล้วปั่นลงเลยครับ 2-0ครับ 2-0 2-0ครับเสิร์ฟมาอีกแล้วครับ โอ้ยลูกนี้ครับ เกือบโดนเข่าครับ โอ้โหครับลูกนี้ครับ สดไหมครับดูครับ ความสดครับ ร่างกายจะสดแค่ไหนครับสำหรับเจ้าแมนครับ โอ้ยโดนหัวงามๆครับ ปาลูกเหยียบครับ สุดยอดครับ 0-2เฮ้ยเทได้เลยเจ้าแมนโอ้โหลูกนี้ครับ 2-0ครับ เปิดหัวดีแท้ โอ้โห ขยับไปยืนตรงลูกพอดีเลยครับลูกเปิดลูกเสิร์ฟครับ อย่างงามครับ 0-2 0-2ครับไม่ข้ามครับ เฮ้ย โอ้โห 3-0ครับ มาแล้วมาอีกแล้วโอ้โหใส่ตัวเหนียวเลยครับ ขอเวลานอกเลยครับ 4-0แล้ว 4-0 4-0ครับ โอ้ โห 5-0แล้วครับ เอาลูกเสิร์ฟไม่อยู่เลยครับ ตัวคุมเมียนมาครับ มีเน็ตสูง180เลยนะครับ อยู่ไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ 6แล้วครับ 6-0 เสิร์ฟ ออกครับลูกนี้ครับ เอาแล้ว จอเยียบขอปั่นเองครับ ปั่นแล้ว ยกด้วยขวา เตะงามๆโอ้โห สุดยอดจริงครับลูกเสิร์ฟลูกนี้ครับลูกยกก็สุดยอดครับลูกเตะก็สุดยอดครับผม 6-0ครับ 6-0 โอ้โห โอ้โห
ကျွန်တော်တရားလာပေးမယ်ဗျာဟုတ်ပြီလား
โอ้เจ้าแมนครับ สุดยอดครับลูกเปิดก็สุดยอดครับ คนไปยกก็สุดยอดครับ
หน้าหลอกว่า
เตะก็สุดยอดครับ6-0โอ้โหเปิดตะกร้อนี่ครับ เปิดหัวงามจริงครับลูก เปิดของจอยีนะครับ ไม่ใส่รองเท้านะครับ เอาอีกแล้วเจ้าแมน โอ้โห โอ้1-6ครับได้แต้มครับ 1-6 เอาไปที่เดิมนี่ครับ โอ้ย โอ้โห โอ้โห เกี่ยวด้วยตีนเปล่าครับลูกเตะของเจ้าแมนครับ เอาแล้วเจ้าแมนเปิดลูกเสิร์ฟไม่ขึ้นแล้วครับ2-6ครับ 2-6 เฮ้ยเกี่ยวด้วยหลังเท้าล้นครับ โอ้โหสุดยอดครับ โอ้โห3-6ครับ ต้องยอมรับครับลูกนี้ครับสุดยอดจริงครับ3-6ครับที่6โอ้โห เอาแล้ว มีปัญหาครับลูกเสิร์ฟครับโอ้4-6ครับ4-6แล้วครับ4-6 เตะดีครับตรงนี้ครับ ถือว่าปั่นดีนะครับ ลูกลงมาถูกหัวแล้วมันสกรูหนีไปทางไหนก็ไม่รู้ครับแต่ละลูกครับ ครับคนไทยจะได้เสิร์ฟครับ6-4โอ้สุดยอดครับสุดยอดมากครับ เริ่มจะเอาอยู่แล้วครับลูกเสิร์ฟครับ4-6ครับโอ้ได้ขึ้นมา4แต้มแล้วครับ ไม่ข้ามครับลูกนี้ครับเน็ตสูงครับลูกมันย้อนหลังครับเตะยากครับลูกนี้ครับ5-6นะครับ 5-6 5-6ครับ 5-6 ดีครับลูกนี้ครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับ เอาละเมียนมาล็อกลูกเสิร์ฟอยู่เลยนะเมสซี่ครับ6-5ครับ ไปไถไปไถ โอ้ยเตะเลยครับ โอ้โห เอาละครับ7-5ครับ 7-5 7-5ครับ มาแล้วลูกเสกสรรครับไม่ข้ามครับ5-7ครับ โอ้โหลูกนี้ครับ ปลายเท้าครับลูกนี้ครับเตะครึ่งลูกครับ หมุนลงเลยครับลูกนี้ครับสุดยอดครับเจ้าแมนครับ7-5ครับ อุ้ยอุ้ยขยับ ขยับก่อนครับ โอ้จอยีเนี่ยขยับเลยครับ พอขยับนี้ก็ เสกสรรก็ อัดเลยครับ เปลี่ยนข้างนะครับ8-5ครับ สวัสดีครับ
ลงนี้ผมโกรธเลยนะผมบอก ผมโดนไปแล้วหมา
ดีมากครับ9-5ครับ FC ครับ สุดยอดครับลูกเสิร์ฟครับ ปึ๊ดโอ้โห โอ้สุดยอดครับลูกนี้ครับ สุดยอดมากครับ ลูกทำของจอยยีนะครับ จอยยี สำเนียงครับออกแบบนี้ครับ 5-9ครับ Y9 โอ้โหเจ้าแม่นะครับ เตะดีมากครับลูกนี้ครับ9-5ครับ 9-5 แรงจริงครับ โอ้เน็ตนี่อย่างสูงเลยนะเมสเซีย5-9ครับ เมียนมาจะได้เสิร์ฟครับ โอ้โห ตรงนี้ยัดเข้าตัวนี้เตะเร็วมากครับเจ้าแมนครับ เป่าปากเลยครับ นี่ครับมือน้ำครับ อุ้ย ปาดลูกเสิร์ฟลูกโอ้ลูกเหยียบลูกนี้ครับ โอ้ยอย่างแรงเลยครับโอ้ยทำไมแรงจังครับ เสกสรรนึกผวาเลยครับลูกนี้ครับ ไม่ข้ามครับ9-5โอ้ลูกนี้ครับโอ้โห10-5ครับ 10-5 10-5ครับ อุ้ยอุ้ยโอ้โหสุดขาครับ คนรับนะครับคือสุดขาเขาเหรอครับ เสิร์ฟ2ลูกได้2แต้มเลยครับ ไม่ข้ามครับ11-5เลยนะครับ FC ครับ5-11ครับ Y11 ครับขอเสริมบ้างครับ อุ้ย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 เปิดหลังเท้า โอ้เจ้าเมียนะสุดยอดนะ โอ้เปิดหลังเท้าด้วย สุดยอดครับ11-5ครับ11-5อุ้ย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 โอ้โห สุดปลายขาอีกแล้วครับลูกนี้ครับโอ้12แล้วครับ12-5 11-5ครับ ไม่ได้รับครับจอยยีโอ้ แรงจริงครับลูกทำครับ อุ้ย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  โอ้โห โอ้เหยียบไม่โดนครับลูกนี้ครับโอ้โหโดนเข่า อย่างงามครับ12-5ครับโหไฟ โอ้โหโอ้ไม่ข้ามครับ13แล้วครับ FC ครับ13-5ก็เกม15นะครับเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีครับ FC ครับ เป็นคนไทยครับสโมสรราชนาวีครับฝั่งนี้ครับ เจอกับเมียนมานะครับ ปึ๊ดโอ้โหไม่ข้ามครับ5-13ครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยเว้ยครับตรงนี้ครับ <laughs> โชคดีมันออกครับเจ้าแมนนั่นงั้นโดนด่าเนี่ยครับ 13-5ครับ เปิดบ้าเปิดหัวงามเถอะวะ ล้นแล้วล้นแล้วโอ้โหถึงครับถึงครับ ยังโดนขาอีกครับตรงนี้ครับ เตะเองนะครับเจ้าแมน ปาดสุดยอดจริงครับ โอ้โห กรรมการถึงกับบอกก็โอ้โหเลยครับตรงนี้ครับ 13-5ครับ13-5ครับ หยอดเลยครับขาตายเลยครับลูกนี้ครับ คือเขายกมาหน้าเน็ตนะมันทำไงไม่ได้แล้วครับ เสิร์ฟไม่แล้วครับ ล้นไป หันหลังยกเลยยอมครับนี่ครับ ได้แต้มครับ6-13ครับ 6-13 เจ้าแมนบอกว่าเน็ตทำไมถึงติงครับ โอ้โห สุดยอดครับตรงนี้ครับ สุดยอดมากมองหน้าเลยครับ ตัวทำเมียนมาครับ13-6โอ้โห ฟาวฟาวฟาว14ครับ ลูกเดียวเกมเลยครับ FC ครับ ก็ยีฟาวนะเมื่อกี้ครับ14แล้วครับ ลูกเดียวเกมครับ อุ้ยอุ้ย ดี โอ้ ออกเหรอโอ้ย ฮะ ลงแล้ว ก็ถูกจังหวะมันไม่มีเสียงอะ โอ้โห สุดยอดครับลูกนี้ครับตรงหัวเลยครับเตะได้ครับ ครั้งที่สองครับลูกเดียวเกมครับ14-6ครับ วันโมเกม เปิด ยังไม่เกมครับยังไม่เกมครับ6-14ครับ 6-14โอ้โห สุดจริงครับเจ้าแมนครับ เดี๋ยวเกมครับ วันโมเกม ดูครับ ปึ๊บ เว้ย เกมครับ FC ครับสรุปว่าเป็นเสกสรรกับเจ้าแมนครับ ราชนาวีครับชนะเมียนมาไป 15-6 แต้มนะครับผม โอเคขออนุญาตตัดคลิปนะครับ FC ครับ นี่ครับ เป็นคนไทยนะครับชนะครับผมสวัสดีครับ
อยากแก้วอะไรอยากแก้ว